อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
สวัสดีค่ะอร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะเรายังอยู่ช่วงของท่ามกลางสถานการณ์มหันตภัยโควิด -19 แต่อย่างไรก็ตามความอร่อยเลิศจะหายไปจากเราไม่ได้เศรษฐกิจแบบนี้ต้องระวังกระเป๋ามีสตังค์อยู่500 บาทอาหารใต้สามารถมาถึงท่านจากร้าน เทอเรสวิว เราอยากรับประทานอาหารใต้จากร้านเทอเรสวิวพุทธมณฑลสายหนึ่งตรงข้ามโรงเรียนคริสตจักรเซนต์ปีเตอร์ ตอนนี้เราจะต้องโทรศัพท์สั่งกันแล้วนะคะไปที่เทอเรสวิวร่อยจังฮู้ระหว่างที่รออาหาร Delivery หรีดจะไปมอบเคล็ดลับในการทำไข่เจียวค่ะวิธีทำใช้ไข่ไก่ไข่ใหม่ได้ยิ่งดีต้อง5 ฟองนะตอกเสร็จปั๊บซอสปรุงรสนิดนึงซีอิ๊วขาวหน่อยนึงตีถ้าเราอยากจะให้มันแบบกรอบเยอะต้องตีจนเป็นฟองตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเปิดไฟแรงๆแล้วค่อยๆโรยตะหลิวก็ตะล่อมน้ำมันข้างๆแล้วก็โรยลงมาอีกเพื่อให้ตรงกลางหนาๆพอได้กลิ่นกลับปุ๊บขึ้นจากกระทะไข่เจียวอร่อยเลิศ ร้อยจังหู้มาแล้วนี่คืออาหารภาคใต้นะคะจำได้ไหมงบประมาณ500 บาทก่อนที่เราจะรับประทานอาหารขออนุญาตถอดแมสนะคะล้างไม้ล้างมือเช็ดกันให้เรียบร้อยก่อน แอลกอฮอล์ปึ๊บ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 เมนูแรกที่ต้องแนะนำคั่วกลิ้งหมู199หอมมากถึงเครื่องมากขอบอกอันนี้เขาให้ผักมาเนี่ยมาทานกันด้วยนะต่อไปแกงเหลืองปลาช่อนยอดมะพร้าวอ่อน259คุณเห็นปลาไม่ได้เยอะขนาดนี้ยอดมะพร้าวอีกหรีดรู้ว่าปลาที่นี่สดมากผลิตไปทานร้านนี้บ่อยๆ อันนี้ใต้จริงๆจังๆเลยแต่แกงเหลืองขาดไข่เจียวได้ไหม โอ้โหมันเป็นอะไรประมาณชื่อบวกนามสกุลต้องมีแกงเหลืองบวกไข่เจียวไปอีกหนึ่งเมนูปลาดุกผัดเผ็ดใต้179ทำไมถึงพูดผัดเผ็ดใต้เพราะเครื่องแกงใต้นั่นเองวันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยให้กับเมนูอาหารใต้เทอเรสวิวอย่างที่หรีดบอก500นิดๆให้เป็นอร่อยและ
โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
ท่ามกลางสถานการณ์ที่เราทุกคนต้องประหยัดเงินในกระเป๋าของท่าน AIS อร่อยเลิศกับคุณหรีด เทเรสวิวพุทธมณฑลสายหนึ่งร่วมกัน ขอมอบส่วนลดพิเศษสำหรับแฟนๆช่อง 3 และลูกค้าค่ะ
ครับคุณหรีดสำหรับลูกค้า AIS ขอมอบส่วนลดค่าอาหารให้ 10%สำหรับ Delivery และ Take Away ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 พฤศจิกายน 2564 นี้ รับสิทธิพิเศษง่ายๆ เพียงค้นหาชื่อร้าน เทอเรสวิวบน My AIS App กดรับสิทธิ์ แล้วแจ้งรหัสรับสิทธิ์กับทางร้านค้า เพียงเท่านี้ก็ได้รับส่วนลดจากทางร้านค้าไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ